สวัสดีค่ะ เจอกับกุ้งอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำลูกสำรองค่ะ วันนี้เราจะทำจากน้ำตาลอ้อยนะคะ แล้วทำจากเนื้อสำรองสำเร็จรูปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันค่ะ นี่นะคะ กุ้งก็สั่งเป็นเนื้อสำรองนะคะ เนื้อของลูกสำรองสำเร็จรูปมาเลยนะคะ กุ้งสั่งจาก Lazada นะคะ ถุงหนึ่งมีประมาณ 800 กรัมค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะผสมกับตัวน้ำตาลอ้อยนะคะ กุ้งจะใช้ประมาณ 400 กรัม ใช้อยู่ครึ่งถุงนะคะ ซึ่งในคลิปต่อไปนะคะ กุ้งจะทำวิธีการผสมเนื้อของลูกสำรองนะคะ ผสมกับตัวน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากใช้ตัวน้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลขัดสีที่เป็นสีขาวนะคะ แล้วอยากเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลหญ้าหวาน เดี๋ยวคลิปต่อไปกุ้งจะมีวิธีทำให้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามในช่องความสุขของกุ้งนะคะ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กุ้งได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้กุ้งใช้น้ำตาลอ้อยตัวนี้นะคะ เป็นน้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะคะ ไม่ขัดสีนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ ใช้น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาด 1,500 ml ค่ะ หรือ 1 ลิตรครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ตัวใบเตยลงไปประมาณ 2 ใบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้มเขาให้เดือดก่อนนะคะ ปิดฝารอให้เขาเดือด พอเขาเดือดแล้วนะคะ เราก็เบาไฟลงได้เลยค่ะ แล้วก็ตักตัวใบเตยออกนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำของเรามีกลิ่นหอมใบเตยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวน้ำตาลอ้อยลงไปนะคะ ใช้ประมาณ 6 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้จะเป็นหวานพอดีนะคะ จะไม่ได้หวานมากนะคะ หรือใครถ้าไม่ติดในเรื่องของความหวานนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปอีกประมาณครึ่งช้อนชานะคะ หรือประมาณ 1 หยิบมือนะคะ ทีนี้เราจะใส่ตัวของเนื้อลูกสำรองนะคะ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะแบบเด้งๆดึงๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็ใส่ลงไปค่ะ ใช้อยู่ที่ 400 กรัมค่ะ ลูกสำรองนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์และก็สรรพคุณเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแก้เจ็บคอ แก้ไอนะคะ แก้ไข้หรือขับเสมหะนะคะ แก้ร้อนใน กระหายน้ำได้ดีเลยค่ะ แก้ในเรื่องของพวกตาอักเสบนะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มของผู้ที่ใส่ใจสุขภาพแล้วก็รูปร่างนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายค่ะ แก้ท้องผูก ช่วยในเรื่องของการระบายนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักด้วยนะคะ ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน แล้วก็ช่วยในเรื่องของลดไขมันในเลือดด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็คนเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้มให้เขาเดือดค่ะ พอเขาเดือดก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ พอเขาเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็พักให้เขาเย็น แล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่ขวดกันค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำลูกสำรองของเรานะคะ เย็นตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะตักใส่แก้วให้เพื่อนๆดูเนื้อของเขานะคะ ลักษณะสีน้ำของเขาจะเป็นสีคล้ายๆกับน้ำเฉาก๊วยเลยค่ะ แล้วก็เนื้อของเขาก็คล้ายๆกับเฉาก๊วยเลยค่ะ กลิ่นของเขานะคะ จะเป็นกลิ่นแบบเย็นๆนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็เหมือนน้ำจับเลี้ยง เหมือนน้ำเก๊กฮวยหรือน้ำเฉาก๊วยแบบนี้ค่ะ กินเข้าไปก็รู้สึกเย็นชื่นใจมากเลยนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากกินให้อร่อยนะ ให้นำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็เอามากินก็จะชื่นใจมากๆเลยค่ะ เราตักแบบนี้นะคะ อาจจะไม่เห็นตัวเนื้อของเขานะคะ แต่เนื้อของเขาอยู่ข้างในเยอะมากๆเลย เดี๋ยวกุ้งจะใช้ช้อนที่เป็นสีขาวนะคะ ตักให้เพื่อนๆดู แบบนี้เลยค่ะ เนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ขวดกันค่ะ ขวดที่กุ้งใช้วันนี้นะคะ จะเป็นขวดในขนาด 250 มิลลิลิตรนะคะ กุ้งซื้อจากแมคโครนะคะ มีอยู่ 40 ขวดนะคะ กุ้งจำราคาไม่ได้แล้วนะคะ ประมาณ 1-200 บาท ไม่เกินนี้นะคะ ทรงของขวดเขาจะสวยนะคะ กุ้งก็เลยว่าจะเอามาใส่ตัวน้ำของเรานะ เพื่อนๆสามารถใช้ขวดรูปแบบไหนก็ได้นะคะ เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะ แล้วเราก็ใช้กรวยนะคะ เป็นตัวช่วยในการตักน้ำสำรองของเราใส่ในขวดค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวขวดตัวนี้นะคะ ถ้าเราปิดฝาให้เข้าล็อกของเขานะคะ ก็จะขยับไม่ได้แล้วค่ะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปใส่ขวดให้ครบให้หมดทั้งหม้อนี้เลยค่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณ 6 ขวดนะคะ แล้วก็อีก 2 แก้วนะคะ ถ้าเราไม่ใส่แก้วนะคะ สูตรนี้ก็จะใส่ได้ประมาณ 7 ขวดด้วยกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูน้ำลูกสำรองนะคะ จากตัวเนื้อของลูกสำรองสำเร็จรูป และผสมกับน้ำตาลอ้อยนะคะ ทำได้ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ